สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับวันนี้ พาท่านผู้ชมมายังทุเรียนรอบบ้านของสวนคนเกษตรจชตนะครับ ก็ เป็นต้นที่ได้ทำการเสียบข้างนะครับ การที่เราได้ปลูก ต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับแล้วก็มีการเสียบข้าง ก็จะทำให้ทุเรียนนี้โตแข็งแรงนะครับแล้วก็โตเร็ว อย่างท่านชมอยู่นี่นะครับเป็นทุเรียนที่ผม เสียบข้างไปไม่นานนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะมาวาง ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับลิงก์ในวันที่ ได้ทำการ เสียบข้าง ต้น ทุเรียนหลงลับแลต้นนี้ไว้นะครับ ก็ได้ถ่ายมาตั้ง สองสาม คลิปนะครับตั้งแต่ วันเสียบเลยนะครับ ก็ท่านสามารถที่จะ รับชมย้อนหลังได้นะครับ มันโตเร็วนะครับ โตเร็วจริงอย่างที่เขาว่านะครับ แล้วก็ท่านมาดูนะครับ เรื่องราวของกายภาพต้นนะครับสภาพต้น นี่นะครับให้ดูนี้ก่อนนะครับตรงโคนต้นนี่นะครับ นี่ต้นตามที่ผมเคยบอกไว้นะครับถ้าหากว่าเราจะทำการ ปลูกทุเรียนพื้นเมืองนะครับพอให้ได้สักขนาดต้นหัวแม่มือหรือว่าหัวแม่เท้าหรือว่านิ้วชี้นะครับ แล้วก็มาทำการเสียบข้างได้เลยนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เราได้ทำการเสียบข้างนะครับ มืดหน่อยนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เราได้ทำการเสียบข้างเมื่อเราทำการเสียบข้างติดแล้วนะครับ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปอย่างละเอียดไว้แล้วนะครับก็คือการ คว้านกิ่งเดิมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะตัด ท่อน้ำท่ออาหารให้อาหารที่ขึ้นต้น มาจากต้นทุเรียนพื้นเมืองเดิมนี้นะครับ อ่าแล้วก็ส่งมายังต้นใหม่นี้นะครับที่เราได้ทำการ เสียบข้างไว้เพื่อที่จะให้ต้นนี้โตเร็ว แล้วก็กิ่งนี้เราไม่ตัดทิ้งเพื่อที่จะใช้ไม้ค้ำ ใช้เป็นไม้ค้ำนะครับ แต่บังเอิญว่าต้นนี้โตเร็วมากนะครับโตเร็วมาก ก็ต้องมีการเสริมไม้ค้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ไม้ค้ำที่ผมนำมาเสริม นะครับนี่เป็นไม้ค้ำนะครับนี่เป็นไม้ค้ำ เอ่อมันโตเร็วมากนะครับ นี่คือ ใบเดิมนะครับใบทุเรียนพื้นเมืองเดิม ก็ไว้นะครับท่านผู้ชมครับเพื่อช่วยในการ สังเคราะห์แสงนะครับตอนนี้ก็ไว้อยู่ทั้งหมดสี่กิ่งนะครับ หนึ่งนะครับแล้วก็สองนี่นะครับ สอง สามนี่ แล้วก็มาสี่กิ่งนี้นะครับนี่นี่คือกิ่งที่สี่นะครับ เราก็ไว้ก่อนนะครับ บางท่านจะตัดเลยก็ได้แต่ผมนี่จะไว้นะครับ เ เพื่ออนาคตนะครับมันจะให้ผลเราก็จะได้เห็น อีก บริบทหนึ่งว่าหนึ่งต้น ต้นทุเรียนพื้นเมืองให้ผลเมื่อไหร่ และต้นที่เรา นำมาเสียบยอดนี้นะครับ ให้ผลเมื่อไหร่ นะครับถ้าหากว่ามันไม่ทิ้งกิ่งซะก่อนเนื่องจากมันอยู่กิ่งล่างนะครับโดยธรรมชาติและกิ่งล่าง ถ้าหากว่ากิ่งบนได้เยอะเขาจะทิ้งเองโดยธรรมชาตินะครับ ก็ให้ท่านชมว่ามันโตเร็วจริงๆนะครับแล้วก็ได้มีการเสริมรากนี่นะครับ เสริมรากไว้แล้ว นี่นะครับติดเรียบร้อย ก็เอาให้ท่านชมว่ามันโตเร็วครับสำหรับท่านที่มาในเรื่องราวของการ ปลูกทุเรียนพื้นเมืองไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยมา เสียบข้างทีหลังนะครับ ท่านมาถูกทางนะครับท่านจะได้รากที่สมบูรณ์แข็งแรง นะครับโดยเป็นที่รู้กัน ในเชิงประจักษ์แล้วนะครับว่ารากทุเรียนพื้นเมืองนี้มีความสามารถพิเศษจริงๆนะครับการที่เราเอาโดยเฉพาะเอา เม็ดมาปลูกลงหลุม จะเป็นการดีที่สุดเพราะว่า ระบบรากนะครับ ไม่ถูกทำลายไม่โดนตัด ไม่โดนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมล็ดลงดินปั๊บก็เดินเอง ไปตามธรรมชาตินะครับซึ่งซึ่ง ตามธรรมชาติแล้วทุเรียนพื้นเมืองเขาจะมีความสามารถพิเศษนะครับ ในการปรับตัวเอง นี่นะครับดูยอดสวยนะครับ สูงเลยนะครับ นี่วันก่อนก็ตอนที่ผมไว้ นะครับไว้ไว้ไว้ ต้นเดิมนะครับคว้านกิ่งไว้ แล้วก็ไว้นี่นะครับไว้ ไว้เราไว้ผูกค้ำนะครับไว้แค่นี้นะครับ แต่ด้วยระบบรากที่ดีนะครับซึ่งมี ถึงสองรากแก้วด้วยกันนะครับ นั่นก็คือทำให้ต้นนี้โตเร็วนะครับ นี่นี่คือตำแหน่งที่ผม ตัดยอดไว้วันก่อนนะครับกิ่งเดิมอย่างที่บอกนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้นะครับผมตัดแค่นี้ สุดท้ายก็ต้องหาไม้อื่นมาค้ำนี่นะครับ หาไม้อื่นมาค้ำอย่างที่ผมบอกคือจากข้างล่างซ้ายมือนี่นะครับ หาไม้อื่นมาค้ำช่วยนะครับนี่ สูงนะครับสูงมากเลยนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ พาให้ท่านได้มั่นใจว่าการปลูกทุเรียนพื้นเมืองก่อนนะครับลงหลุม แล้วก็ค่อยมาทำการ เอ่อเสียบข้างนะครับ โตเร็วครับโตเร็วมากแล้วก็ต้นนี้สมบูรณ์แข็งแรง มีภูมิต้านทานนะครับ โอเคครับเป็นหนึ่งคลิปนะครับที่นำมาฝาก เอฟ ซี เป็นทุเรียนรอบบ้านของสวนคนเกษตรจชต นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ